สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเมื่อคืนนี้นั้นเพื่อนร้ายกาจจริงๆ ลากขึ้นไปโดน SL เรานะครับ แล้วก็กดลงมาที่เดิมเนี่ย ซึ่งการกดลงมาชุดนี้เนี่ย time frame ย่อยมีแรงส่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็เลยทำการเปิด position ในฝั่งขา S ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราดึงกำไรจากรอบก่อนเนี่ยมาเทรดไม้ละ 10% 10% 10%ซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ 40%นั้นเพื่อนก็เปิดเข้าไปใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันว่าทำไมถึงเปิดดู time frame ย่อยยังไงนะครับ คราวนี้ข่าวที่น่าจับตาในเช้านี้เนี่ยก็มีในฝั่งของทรัมป์กับแฮร์ริสที่ใกล้จะจบแล้วนะเดือนตุลานี้ที่จะมีการเลือกตั้งใช่ไหมของทางฝั่งสหรัฐนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยมีตัวเลขในฝั่ง CPI ที่จะมีการประกาศด้วยเดี๋ยวมารอดูกันว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมตอนนี้เรามองกันไงในคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในเช่นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาพิเศษที่เราทยอยอัพขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นการ short เพื่อล็อก value ใน part ของ Elliott Wave ด้วย ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะในฝั่งของภาพรวมตลาดเช้านี้Fear and Greed Index อยู่ในโซนกลาง 49 neutral อยู่นะครับ ก็เรียกว่าลังเลลังเล แล้วก็ตลาดก็สวิงสวิงออกข้างนะเทรดค่อนข้างยาก ถ้าเกิดใครแบบเทรดเป็นเทรนด์แบบชินๆกับการเทรดเป็นเทรนด์มาก่อนหน้าก็จะโดนใน sell กันค่อนข้างบ่อยนิดนึงสำหรับโซนนี้นะเพื่อนในฝั่งของภาพรวม crypto bubble เช้านี้ก็มีทั้งตัวบวกตัวลบนะ แต่เมื่อคืนแรงเทขายค่อนข้างเยอะตอนช่วงดึกๆตี 3เนี่ยนะครับไล่มาถึงตอนช่วงเช้านะมีการ breakout drop ลงมาด้วยใน time frame ย่อยนะครับซุยบวกขึ้นไป 8%ตอนนี้นะ ตัวที่บวกก็มีอยู่นะ CFX 12% นะครับ FTT 5%นะครับชิบะลบมา 5% STX นะครับ5%กว่า Popcat 10%เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเจาะในฝั่ง altcoin กัน ซึ่งตอนนี้เราก็ทำ listing ติ๊กถูกไว้นะครับในฝั่งของ listing altcoin ที่จะมารอไล่เก็บกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บนะ อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็พยายามเปิด position ในกรอบอยู่ตอนนี้แล้วก็รอให้มันลงมาเล่นกรอบล่างก่อน เราก็จะไปนั่งไล่เก็บเอาคอยพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายๆคนจับตาคือทางฝั่งของการเลือกตั้งสหรัฐนะครับทรัมป์กับแฮร์ริสว่าใครจะได้เพื่อน ซึ่งถ้าคนใดคนหนึ่งได้เนี่ยผมว่าก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะมีการ support ในฝั่งของคริปโตยังไง เพราะว่านโยบายตอนนี้ของทั้งคู่เนี่ยผลักดันนะครับแล้วก็หาเสียงใช้คริปโตมาเป็นเรียกว่ามาเป็นจุดเด่นแล้วกันในการหาเสียงนะครับ ซึ่ง percentage ตอนนี้ Harris 48% Trump 46% โพลล่าสุดนะเพื่อนเดี๋ยวมารอดูกัน ขยับมานะครับ ข่าวที่น่าจับตาเลยคือทางฝั่ง UAE มีการเรียกว่าสนับสนุนในฝั่งของภาษีคริปโตเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตั้งคำถามว่า US เนี่ยจะมีนโยบายแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งทั้งรวมถึงไทยด้วยนะรวมถึงไทยด้วยนะครับ ก็ทางฝั่ง UAE ก็มีเขาเรียกว่าจุดเด่น ในการดึงนักลงทุนเนี่ยเข้าไปลงทุนทางฝั่งของประเทศของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆเนี่ยก็เรื่อง tax เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นจุดขายของเขานะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะขยับมานะครับในฝั่งโพเนี่ยตอนนี้ percentage ของการปรับลดดอกคงดอกเนี่ยมีการขยับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ 84.5% ลดนะเพื่อนแล้วก็คงอยู่ที่ 15.5% ซึ่งอีกประมาณ 30 กว่าวันเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอาทิตย์นี้มีตัวเลขที่น่าจับตาก็คือในฝั่ง CPI เพื่อนๆวันที่ 10 อีกประมาณ 2 วันเดี๋ยวมารอดูกันว่า CPI จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะซึ่ง ก็ออกมาหลายๆรอบนะในช่วงก่อนหน้าก็ลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเฟดก็มองว่าเฮ้ย มันยังต้องแบบเขาก็มีการเขาเรียกว่าปรับอัตราดอกเบี้ยให้มันเป็นไปตามที่เขาพูดอยู่นะเพื่อนแต่ผมคิดว่าเขาก็คงอยากจะกดให้มันลงไปมากสุดนะครับไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยนะฮะคราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของ long short liquidate ล่าสุดนะเพื่อน 60,000 กว่าคนนะครับ200 กว่าล้านเหรียญ นะฮะพอร์ตระเบิดนะครับเมื่อคืนซึ่งไม่ต้องสืบขา S แล้วก็ขา L ด้วยเพราะว่ามันสวิงปรับขึ้นไปโดน sell ด้านบนใช่ไหมแล้วก็กดลงมาด้านล่างต่อผมคิดว่าพอตอน break out เนี่ยคนน่าจะไปแห่ L L L กันแล้วก็โดนกดลงมาก็ระเบิดกันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแท่งมันก็เลยเป็นเหมือน เจไดนิดนึง สับไปสับมานะครับเท่าๆกันเลยนะทั้งฝั่ง long แล้วก็ฝั่ง short นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวม Bitcoin นะครับผมขอ refresh นิดนึงนะตอนนี้ October ลบ 1.77% นะฮะแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin เมื่อเทียบเงินบาทเนี่ยกลับลงมาสู่โซนเดิมเมื่อวานที่เราคุยกัน2ล้านต้นๆ2,800,000นะครับตอนนี้ ดอลลาร์เนี่ยก็ยัง strong อยู่นะครับยังเริ่มกลับตัวอยู่ 33.46 ละนะครับตอนนี้ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยแนวรับที่เทียบเงินบาทนะ1,900,000 1,999,000นะครับแล้วก็มีด้านล่างเนี่ยประมาณ192แล้วก็มีด้านล่างแถวประมาณ182เดี๋ยวเราดูกันแล้วก็17เลย นะส่วนตัวผมอยากให้สวิงลงมาแถวโซนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งไล่เก็บเอาคอยที่เรานั่งไล่ส่องกันนะครับซึ่งผม listing ไว้ให้กับเพื่อนใน YouTube Member เนี่ย เพิ่มประมาณ8ตัวได้นะครับก็เก็บกันอย่างมีสตินะเพื่อนบริหารจัดการเงินก่อนนะครับ ขยับมานะฮะในฝั่งของตัว Ethereum Spot ETF อัปเดตเช้านี้วันที่7นะเพื่อนที่ขออัปเดตล่าสุดก็ ยังไม่ได้อัปเดตครบนะ วันที่4เนี่ยก็บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ Bitcoin Spot ETF นะครับก็เช่นกันบวกนิดหน่อย นะฮะขยับมาดูในฝั่งของภาพรวมตลาดนะครับตอนนี้ผมเปิด S ไปเพิ่มนะ ไม้เมื่อเช้าที่เปิดไปตอนก่อนอัดคลิป ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ไอ้ไส้ตรงเนี้ยเราโดนเขาเรียกว่าอะไรขึ้นไปเชือดเราเพราะว่าเรา SL แถวโซนไส้ก่อนหน้าใช่ไหมแถวประมาณ 64,000 กว่าๆก็ขึ้นไปฟืบ drop ลงมา <laughs> ตอนแรกผมว่าโดน SL ไปแล้วไม่เป็นไรเราแบ่งมา 10% จากกำไรที่เทรดรอบก่อนตอนแรกมีอยู่100ใช่ไหมแล้วก็โดน SL รอบก่อนไป 50% ตอนนี้ โดนไป 10% เมื่อคืน แล้วก็เหลืออีก40ใช่ไหมเราก็แบ่งมาอีก10ไว้เพิ่งเปิดไปเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าไม้นี้จะเป็นยังไง ผมคิดว่าขาการเบรกในภาพย่อยเนี่ยมีแรงส่งค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของการ correction ในขา B นะครับแต่ตอนนี้มันเพื่อดูในฝั่งภาพรวม ใหญ่ๆก่อนภาพมันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงมาเล่นแถวโซนกรอบล่างได้ ซึ่งกรอบล่างเนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจมาก ก็จะเป็นโซนที่เรานั่งไล่เก็บเอาคอยที่เราทำการ listing กันไว้ที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ แล้วก็ในฝั่งภาพ week เนี่ย ถ้าเรามาดูเนาะมีสัญญาณ engulfing เกิดขึ้นใน week ก่อน ผมก็เลยค่อนข้างที่จะโฟกัสในฝั่งขา S ใน week นี้นะครับถึงจะโดน SL ไปละก็ไม่เป็นไรคำนวณเงินมาละก็โฟกัสในฝั่งขา S ต่อนะครับเนี่ยมี engulfing มี engulfing มี engulfing ใช่ไหมมี engulfing เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เกิดสัญญาณพวก engulfing พวกนี้มันเป็นสัญญาณการส่ง ของแรงนะครับของแรงขายนะเพื่อนนะในฝั่งภาพ week ซึ่งภาพ week ก็7วัน 1 แท่งถูกไหมฮะกว่าจะปิด 7 วันก็ 1 แท่งนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างทรงพลังนิดนึงนะมันเลยส่งผลให้ทางฝั่งภาพ day มีการสวิงแบบนี้กดลงมาแล้วก็สวิงสวิงกดลงมาต่อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่คิดน่าจะกดลงไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยการปรับตัวในชุดนี้ที่จะลงไป 2 เลยเนี่ย percentage ก็มีแต่ต้องมารอดูตรงนี้ว่ามันจะลงยังไงเว้ยถ้ามันลงไปแบบ กระชากลงไปเลยเป็นลักษณะของ 5 ขา ผมก็เลยมองว่าโหโอเค ถ้าอยู่เป็น 5 ขานะ ตรงนี้มองว่าน่าจะเป็น 1 2 3 เป็น wave ที่เป็น impulse ละก็อาจจะเป็นลักษณะของขา C ที่ต่อจบแล้วลงมาเป็นขา C อะไรก็ว่าไป นะครับเราเลยโฟกัสในฝั่งขา S ก็ยังไม่โฟกัส L แล้วก็ยังไม่พยายามไปนั่งไล่เก็บเอาคอยเพราะคิดว่าน่าจะได้ถูกกว่านี้เอางี้ดีกว่าในมุมมองผมนะ คราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งไม้นี้นะที่เราเปิดไปล่าสุดเราใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ 3% กว่าๆเมื่อวานโดน SL ไปแล้วนะ 2% กว่าๆไม้นี้เปิดใหม่ 3% กว่าๆไม่เป็นไรก็แบ่งตัวกำไรที่ได้จากรอบก่อนมาแบ่งมา 10% 10% 10% อะไรเงี้ยตอนนี้เราต้องมาดูว่าขาชุดนี้มันวิ่งยังไง ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น1ถูกไหม correction เป็น 2 ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าอาจจะลงมาเป็นลักษณะของ wave ชุด 1 แล้วก็ A แล้วก็ B แล้วก็ C ก็ได้ ซึ่งจะเป็นลักษณะของเคส 3 ที่เรามองตรงนี้ก็คือเคสนี้ เคส triangle ตรงนี้นะครับเนี่ย A B ใช่ไหมแล้วก็ C ลงมาด้วยซึ่ง C ผมคิดว่าถ้าเกิดสัดส่วนมันเป็นอย่างเงี้ย C มันอยู่แถวโซนนี้ไม่ได้แบบไกลมากอะผมว่า 56,000 57,000อะ แล้วก็เป็นลักษณะสามเหลี่ยมที่มัน ไม่ได้สวิงลงไปไกลไม่ได้สวิงลงไปล่างมากๆนะครับอันนี้คือถ้าเรามองจากโครงสร้างอัตราส่วนนะผมว่าน่าจะอยู่แถวโซนนี้ แล้วก็สอดคล้องกับพวก demand zone ตรงนี้ อันนี้คือขาที่เรามองล่าสุดตอนนี้นะ ผมยังมองแบบนี้อยู่นะ <laughs> คือถ้าเกิดไปมองแบบเป็นลักษณะของ bullish ก็คง L ไปแล้วใช่ไหมอันนั้นเนี่ยยังติดกับดักในการมองแบบเคสนี้อยู่ก็เลย follow S follow S เรื่อยๆอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดูขา C ตรงนี้ว่า ถ้าเกิดตรงนี้เป็น B จริง แล้วก็มีการทิ้งไส้จริง ขา C ตรงนี้จะวิ่งไปถึงขนาดไหนนะครับหรือว่าถ้าเกิดกระชากแรงๆไปเลย แล้วเป็นลักษณะของ wave main เลยเนี่ย มันน่าจะเป็นเคสของการปรับตัวลงแบบนี้ คือลงลึกไปเลย 1 2 wave ปืดลงไปเลย มัน wave main ตรงนี้ก่อนนะ กระชากลงไปแบบใกล้ๆตรงนี้แล้วก็สวิงอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็น 5 ขานั้นก็เลยมองเป็น wave main ละนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ wave main ก็จะเป็นเคสนี้ 3 3 3 3 3 จบ E ตรงนี้ขึ้นต่อ ซึ่งอยากให้เป็นแบบนี้นะครับไม่อยากให้มันเละมากนะครับ ขยับมานะครับในฝั่งของการปรับตัวขึ้นอยู่อันนี้เป็นเคสที่ มองได้เหมือนกัน แต่มันมีแรงกดเมื่อคืนเลยคิดว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองนิดนึงว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อาจจะไม่น่าจะมีมากเท่าไหร่อย่างนี้ด้วยกันนะครับเพราะว่ามีแรงกดเมื่อคืนนะถ้าเกิดไม่กดเนี่ยกลับขึ้นไม่จ่อเนี่ยโอเคผมจะมองว่าเฮ้ยน่าจะเป็นลักษณะของตัว leading ได้ที่จะขึ้น คือขึ้นมาเป็น 1 2 3 4 แลบโอเคไม่เป็นไร 5 จบไป new high แล้วก็ย่อขึ้นไปเป็น leading ต่อ อันนี้เราจะโฟกัส L แต่พอมันมีเมื่อวานโดน SL จริง แต่พอมันมีแรงกดลงมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยเลยกลับไปมองเคสนี้ต่ออีกที ก็เลยขออีกไม้หนึ่งแล้วกันประมาณนั้น ซึ่งถ้าเกิดเราโดนตรงนี้ก็โดนอีก10%ก็อาจจะเหลือกำไรอยู่ประมาณ 30 ใช่ไหมไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเก็บไปเทรดฝั่งกับ L ซึ่งตรงนี้ เราเอากำไรมา recheck ตลาด ซึ่งถ้าตลาดมันจะ swing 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 ไปเรื่อยๆเราก็ปล่อยให้มัน recheck จนกำไรหมดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเงินต้นเราไม่โดนอะไร เงินต้นเราดึงออกไปแล้ว นะครับ อันนี้คือมุมมองล่าสุดตอนนี้นะเพื่อนอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของรูปแบบการปรับตัวในชุดนี้เนี่ยคือถ้าเกิดมันจะไปต่อมันต้องเบรกอย่างน้อย 66,000 ขึ้นไปแรงๆ แล้วก็เบรกตรงแถวโซนแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปแรงๆเช่นกัน เพื่อที่จะย่อลงมาแล้วก็เป็นลักษณะของleading ต่อนะครับ อันนี้คือวิธีการดูนะเพื่อน คราวนี้ถ้าเราขยับมาในฝั่งของการมองแนวนอนกันบ้างแนวนอนเนี่ยมันมีแนวต้านใหม่สร้างขึ้นมาไว้เมื่อวาน เพราะว่ามันมีการทิ้งไส้เกิดขึ้นถูกไหมดังนั้นตอนนี้แนวต้านมันมีอยู่ที่ 66,000 แล้วก็ขยับมาที่ 64,000นะครับแต่ต้องมารอดูกันว่าถ้าเกิดมันทำลักษณะของการปรับตัว drop ลงไปชุดใหม่แล้วก็มีการย่อขึ้นมาก็จะมีแนวต้านใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคราวนี้แนวต้านยังมองไปที่ 64,500 อยู่ ดังนั้นเราก็เลยวาง SL เหนือขึ้นไปตรงนั้น เพื่อที่จะโอเคถ้า you จะกลับไปเป็น up trend เนี่ย you ก็ต้อง break out แรงเทของเมื่อคืนนี้ให้ได้ ฉันก็ยอมประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือหลักคิดนะเพื่อน ขยับมานะครับในฝั่งของตัว trend line เนี่ย เรายังมองว่ากลมๆตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมว่าแถวโซนประมาณ 50,000 50,000 กลางๆเนี่ยถือว่า reasonable ละที่จะนั่งไล่เก็บเอาคอยก็ตลาดคงน่าเบื่อประมาณหนึ่งเพราะว่า <laughs> คนก็คิดว่าเฮ้ยจะไปแล้วจะไปแล้วไม่ไปกลับลงมาเล่นโซนเดิมวะอะไรวะเนี่ยนะครับอันนี้ที่ผมคิดนะอ่ะคราวนี้ขยับมานะครับในฝั่งของ SMC SMC เนี่ยยังมองเป็น follow S อยู่ยังมองว่าเป็น down trend อยู่ นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการ break out ตัว high นี้แล้วก็ตัวยอดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมียอดใหม่เกิดขึ้นอีก แล้วก็มียอดใหม่ที่เมื่อคืนกดลงมาอีก คือแรงการทิ้งไส้พวกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันปิดเป็นแท่งเต็มโอเคมันจะสวยใช่ป่ะแต่พอมันทิ้งไส้ปุ๊บมันเหมือนค้อนที่มันโดนทุบลงมา ประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราลองไป zoom in ภาพย่อยเมื่อกี้ว่าจะพูดภาพย่อยกันเพื่อนเห็นภาพย่อยตอนนี้เห็นไหมเพื่อนลองดูนะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า จะได้เห็นชัดเจนนะผมจะขีดให้เห็นใหม่ นะครับเนี่ยภาพย่อยตรงเนี้ยคือมันมีการตั้งลำขึ้นมาไหมตั้งลำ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 แล้วมาเบรกตรงนี้ ซึ่งจริงๆควรจะต้องขึ้นต่อแหละประมาณนั้นนึกออกใช่ไหมโครงสร้างมันควรจะต้องขึ้นต่อแหละแล้วถ้าเกิดเราลองมา zoom in ในฝั่งของตัว trend line ด้วยนะ มันมีการหลุดลงมาไหม หลุดลงมา ดังนั้นตรงนี้มันเลยถ้าคนที่เทรดตาม trend line ภาพย่อยเนี่ยต้อง follow S อยู่แล้วถูกป่ะแต่เราเทรดตาม Elliott Wave แล้วก็ตามพวกเส้นค่าเฉลี่ย นะครับElliott Wave เรามองว่าน่าจะเป็น triangle ต่อได้เราก็เลย follow S ลงมานะครับอันนี้คือในมุมมองนะเพื่อน ให้เพื่อนเห็นภาพย่อยว่ามัน breakout ลงมานะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราไปเจาะกันในฝั่งของตัวดาวโจนส์เมื่อคืนนะเพื่อนดาวโจนส์ ภาพ day มีแรงกดลงมาเป็น engulfing ด้วยนะครับลบมาประมาณเกือบ400 จุด ไม่รู้ว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะเป็นไงนะ แต่หุ้นไทยผมยัง happy อยู่ยังไม่ได้ลด position เลย หุ้นจีนก็ยังปล่อยได้ profit run ไปอยู่นะครับ ในฝั่งของ NASDAQ ลบมา 200 จุดนะครับน้ำมันเริ่มย่อนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะมากมี breakout ขึ้นมาค่อนข้างสวยเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันปรับตัวเป็น uptrend ตั้งแต่วันนี้แล้วนะตั้งแต่เบรก73 ขึ้นมาตรงนี้71 ขึ้นมา 73อ่ะนะครับเป็น uptrend ละนะครับก็ขึ้นต่อนะครับในฝั่งดอลลาร์ดอลลาร์ก็ดีดขึ้นมาเห็นไหมเบรกขึ้นมาเลยนะครับติดติดอยู่ติดแนวต้านอยู่ตอนนี้break ตัวเรียกว่าเป็นแนวต้านย่อยแล้วกัน breakout ขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจะเริ่มกลับมา strong นะในฝั่งดอลลาร์นะครับ ในฝั่งของตัว ทองคำเพื่อนๆเรียงออกข้างค่อนข้างสวยเห็นไหมเรียง sideway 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 swing swing เห็นปะ คือมันเหมือนยืนนะค่อนข้างสวย ขนาดในภาพย่อยยังยืนสวยเลย ดังนั้นผมว่าคิดน่าจะ breakout ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งคราวนี้แรงขายผมคิดว่าน่าจะมาอีกทีตอนช่วงที่มันทำ divergence ละ นะครับมันทำ divergence แบบนี้ เพราะว่าในฝั่งของ RSI มันก็จะ divergence ด้วยในฝั่งทองนะเพื่อน ซึ่งแถวโซนเนี้ยเราจะหาจังหวะในการ S กันอีกสักทีหนึ่งนะครับ อีกสักทีหนึ่งนะครับ แถวโซนนี้อีกสักทีหนึ่ง เพื่อที่จะมา TP แถวโซนนี้หรือว่าด้านล่างตรงนี้ นะครับ อันนี้คือไม้หนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเกิดเขารีบ dip ลงไปด้านล่างเลยเนี่ยแถวสวิงด้านล่างหน่อยโซนนี้เลยเนี่ยเราจะหาจังหวะในการ L แล้วก็วาง SL ตรงนี้ คือถ้าไม่ขึ้นไปก่อนเนี่ยย่อลงมาเนี่ยจะ L ตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูหน้างานกันแล้วกันว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตอนนี้มันยังออกข้างอยู่ <laughs> มันยังออกข้างในภาพย่อยอยู่ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็จะหาไม้เทรด2ไม้นี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปตามแจมกันได้ใน Discord นั้นเพื่อนในตัว XM Signal นะครับนี่ก็จะมีพี่ตังพี่สินผมนะครับ อัปเดตมุมมองการเทรดในฝั่ง XM Member ด้วยนะเพื่อน ก็นำ UID มากรอกได้เลยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัวเว็บ3 Member นะครับ ก็นำ UID มากรอกได้เช่นกันเพื่อที่จะเข้ามาตามแจมดูมุมมองการเทรดนะครับนี่ผม S ไปอีกไม้หนึ่งเพื่อนๆก็แบบกดเหวอกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มองตามมุมมองที่เรามองเหมือนเดิม แล้วก็ ถ้าเกิดเมื่อคืนไม่กดลงมาเนี่ยก็จะไม่มองภาพนี้นะครับแล้วก็ดึงกำไรเข้าจากรอบก่อนเอามาเทรดต่อ มาแยบตลาดหน่อย รอบนี้ก็ risk ประมาณ 3%นะครับก็นำ UID มากรอกได้เลย แล้วสำหรับเพื่อนที่เรียกว่าเป็น คนที่มี asset มากกว่า 100,000 เหรียญเนี่ยก็สามารถ ฟอร์มตัวลิงก์ด้านล่างได้นะ เพื่อที่จะรับเรียกว่าค่าธรรมเนียมที่มัน discount ค่อนข้างเยอะเลยมากกว่า 50%ผมเชื่อว่าน่าจะถูกกว่าทุกๆที่นะครับก็สามารถกรอกตัวฟอร์มได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินเขาทักไปพูดคุยนะครับ เพื่อที่จะเรียกว่าเป็น สิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน community ของเรานะครับ ขยับมานะฮะในฝั่งของตัว เอาคอยเพื่อนเอาคอยกันบ้างนะครับเอาคอยเมื่อวานก็โดนกดลงมาเช่นกันเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปตั้งลำจะสวยกดปึ๊กลงมานะครับกาลาดูสิเป็นไงอ่ะยังไหลอยู่นะยังไหลอยู่นะยังไหลอยู่นะกาลายังไหลอยู่นะครับ NOT อ่ะก็ยังไหลอยู่เหมือนกันนะครับ OP เป็นไงบ้างโดนกดลงมาแต่ก็ยังไม่ได้กดแรงมากเท่าไหร่นะครับWIF นะครับ WIF ก็ไหลขึ้นมาแถวโซนเดิมนะครับ VLD พูดผิด WIF อ่ะ WIF มีสัญญาณ engulfing เกิดขึ้นละ ไม่ใช่ engulfing ดิ divergence พูดผิด เนี่ย divergence เกิดขึ้นละราคา new high มี divergence เกิดขึ้น ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ divergence มันเกิดขึ้นเร็วไปหน่อยนะครับถ้าเกิดสมมติ landing ของข้ามมาค่อยเล่นก็ยังทันนะเพื่อนEthereum เป็นไงบ้าง Ethereum ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วเราปิดตั้งแต่ด้านบนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบด้านล่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ยเรารอต่อรองราคาด้านล่างได้เลย นะฮะเพราะมัน break out ในภาพย่อยลงมาเนี่ยถ้าเกิดเราดู trend line break out ลงมา มัน break out ลงมาแล้วนะครับติดใช่ไหมยังติดอยู่ ดังนั้นเนี่ยมองมองข้างล่างนะครับไม่ต้องรีบนะครับตัวพวกนี้ก็ไม่ต้องรีบต่อรองราคาได้ก็ต่อนะครับ Ondo ด้วยเช่นกัน engulfing กดลงมานะครับโซ ก็มีไส้ทิ้ง ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าข่าวนี้จะรอต่อรองนะเพื่อนจะรอต่อรองเพราะเราปิดด้านบนไปละรอต่อรองอะไรตัวพวกนี้เราก็save เงินมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ DOT ก็ปิดไปเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังรอต่อรองด้านล่างหลุดเทรนลงมาขึ้นมา retest นะครับตาม trend line นะเพื่อนโดนแซวกันใบไม้ก่อน นะฮะแล้วก็มี ตัวที่น่าสนใจนะ ในฝั่งของเอาคอยก็มีหลายตัวที่ผม listing ไว้ที่จะเก็บ spot นะเพื่อน ในพวก FTM อะไรเงี้ยเอออันนี้น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าย่อลงมาในช่วงตลาดที่มันมีการ crack ลงมาในฝั่ง Bitcoin ก็เดี๋ยวรอรอดูว่าเขาจะปรับตัว drop ลงมาในชุดไหน ซึ่งสิ่งที่น่าดูเลยก็คือ wave ย่อยตรงนี้ นะครับว่ามันจะ confirm เป็น wave รหัส 5 หรือ wave รหัส 3 ถ้าเป็น wave รหัส 5 ชุดนี้ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามี percentage ที่บอกไปว่าน่าจะลงมาแบบนี้ได้ ก็คือเป็น 5 3 5 3 5 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 3 เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเนี่ย wave ต่อ 3 3 3 3 ก็จะเบาหน่อย แต่ส่วนตัวผมอยากให้เป็นเคสนี้พอแล้วนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะมี cash flow เพียงพอให้จะไปเก็บ spot เพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับใน Discord สุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตมุมมองล่าสุดนะเพื่อนในฝั่งการเทรดของเรานะครับ ซึ่งมอง Bitcoin มันร้ายกาจมากๆ เมื่อวานโดน SL กันไปก็หายไป 10%สำหรับกำไรรอบก่อนไม่เป็นไรนะครับ เอา 10%มายัดใหม่นะครับในชุดนี้นะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะโดน SL หรือเปล่านะครับแล้วก็ target ที่เรามองคือเรามองด้านล่างนะเพื่อนแถวประมาณ 50,000 ปลายๆ 50,000 กลางๆ ผมคิดว่าไม่อยากให้มันลงลึกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเซ็งๆเบื่อๆนิดนึงก็นำไปนั่งไล่เก็บเอาคอยกันนะครับใน listing ของเราที่เราทำกันไว้ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Discord ก็สามารถเข้าไปตามแจมกัน ถ้าใครที่ยังใช้งานใน exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ แล้วเพื่อนที่ชอบของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ